สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระหลวงพ่อปานขี่พระยาครุฑ ปี พ.ศ. 2502 สร้างและเสกโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อปานค่ะ เมื่อเทียบกับขนาดเหรียญ10 บาทจะเห็นว่า องค์พระมีความสูงกว่าเหรียญ10 บาทไปเล็กน้อยนะคะ โดยรวมนะคะ อิ่มว่าองค์พระก็ถือว่าเป็นองค์ที่สวยองค์หนึ่งนะคะ เพราะว่าเนื้อพระก็สวยอยู่นะคะ แต่ก็ตามกาลเวลานะคะ ก็คือตั้งแต่ปี พ.ศ. 2502 ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ มี ID Line เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ สามารถทัก Messenger ได้นะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็สามารถต่อรองราคาได้นะคะ บางทีก็คือ พิมพ์ไว้นะคะ เป็นราคาเปิดนะคะ ก็คือต่อรองได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ